ตู้ที่เชื่อมได้ สอง ระบบแท้ๆเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะต้องกดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะครับ วิธีเลือกเนี่ยก็จะมีให้เลือก MIG กับ TIG แบบนี้นะครับ หน้าตาเครื่องเนี่ยมันก็จะยุบยับแบบนี้ไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปลอง MIG ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวเนี้ยผมจะใช้เหล็กกล่อง หนึ่ง มิลนะครับ วิธีการเชื่อมเนี่ยเชื่อมแต้มแบบธรรมดาเลยนะครับ ค่อยๆแต้มไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วมาทำความสะอาดดูนะครับ มันก็จะเรียบร้อยสะอาดแบบนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นเหล็กกล่อง หนึ่ง มิลนะ อันนี้เป็นหัว TIG นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมขี้สายให้ดูเนี่ยมันมาจากเครื่องจริงๆนะครับเนี่ยเวลาเรากดเชื่อม TIG เนี่ยมันก็จะเป็นแต๊ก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 อย่างเงี้ยนะครับ ต้องเชื่อมได้แบบนี้นะครับ มันถึงจะเรียกว่าเป็นตู้ สอง ระบบของจริงนะครับ ตัวเนี้ยมีระบบเพามีโค TIG มีทุกอย่างนะครับ เหนือกว่าตู้ TIG ทั่วไปอีกนะครับ จะเป็นเชื่อมเหล็กเลดเหล็กหนาอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ในต่างประเทศนะครับ รุ่นนี้ขายดีมากๆเลย เพราะว่ามันทำได้แบบ full function ทุกระบบจริงๆนะครับ ใครที่สนใจก็ทักมาหาที่รวมช่างได้เลยนะครับ